มีคนคนหนึ่งเอากูไปโพสต์ น่าจะเป็นพระนะ แล้วก็พูดกับกูว่าคนตื่นธรรม กำลังจะซื้อที่ดินแล้วก็เอารูปแปลนที่ดินกูเนี่ย ที่กูเนี่ย แคปหน้าจอไว้ แล้วเขาก็เอาไปตัดลง ช่องเขา แล้วก็บอกว่าคนตื่นธรรมทำไมต้องทำสถานที่ปฏิบัติธรรมในบริเวณบ้านตัวเอง แล้วก็ ทำไมไม่ไปทำในสถานที่อันวิเวกหลีกเล้น ที่นี่ คือสถานที่ปฏิบัติธรรมของกูไม่ใช่ของใคร กูเอาไว้ปฏิบัติของกูเอง ดังนั้นเงินก็เงินกู แต่สารแหน่กับกู ที่ก็ที่บ้านกูแต่สารแหน่กับที่บ้านกูเออแปลก ของของกูทุกอย่างแต่สารแหน่ แปลกไหม กูจะปฏิบัติธรรมที่ไหนมันเรื่องของกูนี่มันบ้านกูที่ดินกูเงินกู สารแหน่อะไร กูงง กูงงจริงๆ เออแปลก พูดจาไม่โอเคค่ะมึงก็ไม่ต้องฟังสิคะครูตุ๊ก ครูตุ๊กมึงมาฟังกูทำไมจ๊ะครูตุ๊กออกไปจ้า ไม่ต้องมาฟังกูจ้าไม่น่าฟังแล้วฟังทำไมจ๊ะครูตุ๊ก ครูตุ๊กจ๋าสิ่งที่กูแปลกใจมากที่สุดคือมึงบอกว่ากูพูดจาไม่น่าฟังแต่มึงก็สารแหน่เข้ามาตำหนิกูด่ากู มึงบอกไม่น่าฟังแต่มึงก็อยู่ฟัง ครูตุ๊กจ๋าช่วยกรุณาไสหัวออกไปจ้ะไม่ต้องมายุ่งกับกิจกรรมที่นี่จ้ะที่นี่ไม่ต้อนรับมึงกรุณาเชิญออกจ้ะอีตุ๊กเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครูตุ๊ก ตายแล้วเดี๋ยวกูก็บอกว่าเรียกชื่อดิฉันไม่น่าฟังเลยขอโทษทีจะเรียกคำว่าอีไปแล้วขอโทษด้วยนะต้องใช้คำว่าครู คือกูพูดคำว่าครูแล้วกูก็ขยงปากเหลือเกิน จริงเพราะสันดานมึงไม่น่าใช้คำว่าครู โอเคนะ ผู้หญิงคนนั้นค่ะอ้าวครูตุ๊กกูขอโทษด้วยนะกูด่าไปแล้ว ขอโทษด้วยจ้ะครูตุ๊ก กูด่าไปแล้วจ้ะขอโทษด้วยนะ กูนึกว่ามึงด่ากู นี่เวลามึงจะด่าใครมึงระวังดีๆนะเพราะตากูไปเห็นปุ๊บเนี่ยกูนึกว่ามึงด่ากูเลยนะ ขอขอโทษครูตุ๊กด้วยจ้ะ กลับมาเป็นคุณครูเหมือนเดิมแล้วอนุโมทนาด้วยจ้ะขอให้เป็นครูที่ดีต่อไปนะจ๊ะครูตุ๊ก กูขอโทษมึงด้วยจ้ากูด่าไปแล้วจ้า รับไปเนาะ ไม่เป็นไร อืม ตบหัวเสร็จแล้วกูลูบหลังเลย เวลามึงพิมพ์อะไรกันมาช่วยกรุณาปฏิปต่อนิดหนึ่งนะตากูกำลังไปเจอแล้วกูกำลังด่าเรื่องนี้อยู่แล้วกูเห็นพอดีเนี่ยกูก็ด่าเลยสิ จังหวะโบ๊ะบ๊ะพอดีไง ตามเหตุตามปัจจัยเลยนะกูบอกให้ เออ พูดกับกูว่าพูดจาไม่น่าฟังมันจะมีใครไปได้ก็นอกจากกูเนี่ย ก็กูไปพูดอยู่คนเดียวมึงพิมพ์มาอีที่เหลือมันพิมพ์กันอยู่เนี่ยมีกูคนเดียวพูดอ่ะมันจะให้เข้าใจว่ายังไงล่ะก็ต้องเป็นกูสิก็กูนั่งแหกปากอยู่คนเดียวเนี่ย พระพุทธรูปหน้ารถถ้าเราระลึกนึกถึงท่านจะคุ้มครองเราไหมใครจะมาคุ้มครองมึงอ่ะ ฮะ พระพุทธเจ้าคุ้มครองมึงได้เหรอศีลสิคุ้มครองมึง คุณงามความดีทางกายวาจาใจสุจริตนั่นสิคุ้มครองมึง การมีสติสัมปชัญญะในการขับรถนั่นสิคุ้มครองมึงใครจะมาคุ้มครองมึงได้ ถ้าเขาคุ้มครองได้ก็แสดงว่ามันมีการดลบันดาลให้มึงเป็นไปตามความต้องการของมึงสิ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถคุ้มครองได้พระหน้ารถคุ้มครองมึงได้ มึงก็ขับรถแล้วนอนหลับเลยสิ ใช่หรือเปล่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมึงประมาทต้องได้รับผลของความประมาทมึงมีสติย่อมได้รับผลของการมีสติใครจะมาคุ้มครองมึงได้ ถ้าพระพุทธรูปหน้ารถคุ้มครองมึงได้มึงจะทำประกันไม่ทำหาอะไรอ่ะ ก็ถ้ามึงมั่นใจพุทธรูปหน้ารถมึงสามารถคุ้มครองมึงได้ก็แสดงว่ามึงไม่ต้องมีอุบัติเหตุอุบัติภัยถ้ามึงไม่ต้องมีอุบัติเหตุอุบัติภัยมึงก็ไม่จำเป็นต้องทำต้องทำประกันเสียปีละเป็นหมื่น เพราะมึงมีพระหน้ารถคุ้มครอง มึงคิดดีๆหัดมีสติ ตื่นสักที มึงอยากจะเกียนไปเกียนที่อื่นนะไอ้พวกสันดานพวกนี้นี่นะ เข้ามาแล้ววุ่นวายกับชาวบ้านเขา ไม่รู้เรื่องรู้ราวหาอะไรมึงไม่รู้จักกูเหรอ ว่ากูกับเรื่องดูดวงเนี่ยมันตรงข้ามกันมึงไม่แหกหูแหกตาดูหรือไงไปอยู่หลุไปอยู่หลุมไหนมาเนี่ยฮะ มาให้กูดูดวงให้เนี่ยสันดาน ไม่เลิกโง่สักที ขอวิธีพูดให้คนเชื่อคำสอนพระเจ้าหน่อยครับไม่มีจ้า อีโชติกา รอได้เลยจ้าแล้วอย่าลืมตามไปกราบกูที่วัดนะจ๊ะ ดูทรงมึงแล้วเนี่ยอยากจะกราบกูมากเดี๋ยวถ้าวันที่กูบวชกูไม่เห็นหน้ามึงนะ กูจะตามจองล้างจองผามึงไปทุกที่ กูจะตามไปหลอกไปหลอมึงอยู่ในฝันกูเฮี้ยนนะกูจะบอกให้ อยู่รอด้วยนะในเมื่อมึงบอกว่ารอดูว่าจะบวชไหมเพราะฉะนั้นมึงรอด้วยนะแล้ววันที่กูบวชช่วยกรุณาสารแหน่ไปด้วยนะ ถ้ามึงรอแต่มึงไม่ไปงานบวชกูไม่ต้องรอ โอเคนะไม่จำเป็นต้องรอ อย่ารอเลย เออรอแล้วได้อะไรไม่ต้องรอจ้ะ อีผ้าจานไข่สังคัง ลากันตรงนี้นะจ๊ะกูเห็นมึงเนี่ยเพอเจอมาหลายรอบแล้ว และไม่หยุดเสียด้วย บ๊ายบาย ใช้ชีวิตอยู่กับสังคังต่อไปนะ คงจะคันหน้าดูนะกูดูทรงแล้วน่าจะขยเยอทีเดียว พูดจาไม่โอวิดมายังจะทำอีกขาใหญ่หนองจอก bye bye นะจ๊ะเพราะมึงป่วนมามากพอแล้วกูอดทนกับมึงมามากพอแล้ว bye bye ตรงนี้นะ bye bye เดี๋ยวกรวดน้ำไปให้นะ กูคิดว่าถึงแหละเพราะสภาพดูแล้วเนี่ยน่าจะไปเกิดเป็นเปรต กูคิดว่าการที่กูจะกรวดน้ำให้มึงอุทิศบุญกุศลให้มึงในครั้งนี้กูคิดว่ามึงน่าจะได้แหละน่าจะสำเร็จประโยชน์เพราะว่าภพภูมิที่มึงอยู่เนี่ยกูดูทรงแล้วน่าจะไปเกิดเป็นเปรตอย่างแน่นอน bye bye นะจ๊ะอุทิศให้ ขอให้ได้แก่เปรต ที่ชื่อ อะไรเนี่ยขาใหญ่หนองจอกแล้วกันเนาะ โอเค กลับภพภูมิของตนเองซะนะหลอกหลอนชาวบ้านอีกแล้วเนาะ อย่ากลับมาอีกเลยนะไปที่ชอบที่ชอบเถอะ มีเงินทำบุญแล้วเขาไม่ได้ทำบุญชาติหน้าเขาก็ไม่ได้อยู่สุขสบายเหรอครับเพราะเขาไม่ได้ทำบุญไม่เกี่ยวเลย การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์มึงรักษาศีลห้ามึงก็อยู่สุขสบายในชาติต่อไปได้ มึงเจริญอานาปานสติมึงก็ใช้ชีวิตสุขสบายในชาติต่อไปได้ มึงรู้จักสละราคะโทสะโมหะในใจนั่นก็เรียกว่าสละเรียกว่าให้แล้วมึงก็ไปเกิดสุขสบายในชาติในชาติหน้าได้ ไม่เกี่ยวกับมีเงินหรือไม่มีเงินเลยมึงเดินไปล้างจานที่วัดไปช่วยกวาดลานกวาดลานวัดนั่นก็เรียกว่าการสละนั่นก็เรียกว่าการให้ได้มากยิ่งกว่าการให้เงินนี่กูจะบอกให้การที่มึงสละตัวเองได้เนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มึงละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจมึงได้มึงหวงเวลามึงสละเวลา มึงหวงตัวมึงเองมึงไม่อยากล้างห้องน้ำมึงขยะแขยงห้องน้ำแต่มึงล้างได้นั่นแหละมึงสละตัวเองแล้ว อะไรก็ตามที่มึงละได้อะละความเป็นตัวเป็นตนมึงได้มึงไปทำเลย มึงเกลียดการล้างห้องส้วมห้องน้ำให้คนอื่นใช้มึงเดินไปล้างห้องส้วมห้องน้ำให้คนอื่นใช้เลย นั่นแหละเป็นการฝึกละอัตตาตัวตนมึงไม่เคยกวาดบ้านใคร มึงกวาดแต่บ้านตนเองมึงสละตัวเองเลยไปกวาดวัด มึงไม่เคยดูแลใครเคยดูแต่แลดูแลตัวเองไม่เคยสนใจใครมึงไปดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปอุปถากอุปถัมภ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปอุปถากอุปถัมภ์ผู้มีศีล นั่น จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เกิดความเจริญในชีวิตมึงได้การสละมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นจำเป็นต้องสละเงินทองเพียงอย่างเดียวเงินก็ส่วนหนึ่ง กายวาจาใจก็ส่วนหนึ่ง มึงจะสละส่วนไหนก็ได้ ได้ทั้งหมดแต่กูบอกให้การให้เงินให้ทองให้ข้าวให้น้ำได้น้อยที่สุดแต่การสละอัตตาตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในใจมึงนี่แหละได้มากที่สุด อะไรก็แล้วแต่ที่มึงสละออกไปได้เพื่อการทิ้งการไถ่ถอนการบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอัตตาตัวตนของมึงได้มากที่สุดจำไว้ พญานาคทำให้เราถูกเลขจริงไหมครับปัญญาอ่อนจ้ะถ้าพญานาคทำให้มึงถูกเลขเองได้จริงๆกูถามจริงๆทำไมพญานาคไม่สร้างวิมานของตัวเอง ทำไมต้องให้มึงถูกหวยแล้วเอาเงินมาสร้างตอบกูหน่อย แล้วถ้าพญานาคให้เลขมึงจะถูกหวยได้จริงใครในโลกนี้จะจนตอบกูหน่อย อย่างนี้มันก็อวยพรให้คนทั้งประเทศรวยไปหมดแล้วสิ ใช่หรือเปล่า สมอง คนกินเจ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังจำได้ไหมเรื่องที่ดิน ที่ว่าที่ดินบ่อหลังบ้านอาจารย์อะ ที่บอกว่าอาจารย์อยากได้เพื่อจะขยายบ้านให้มันกว้างขึ้นเอาไว้รองรับคน แล้วก็ติดต่อไปเจอกับเจ้าของเขาโดยตรงซึ่งเป็นผู้ พี่เป็นพี่คนโตในบรรดากองมรดกเขามีห้าคน เขาก็เป็น เอฟ ซี อาจารย์ใช่ไหมวันที่โทรไปคุย แล้วปรากฏว่าเขาก็ยินดี ในส่วนของที่ดินเขาเนี่ยเขาสละให้เลยแต่ปรากฏว่ามันมีเส้นตัดในที่ดินเขาเนี่ย โดนพี่น้องเขาทั้งหมดสามคนด้วยกัน ซึ่งเขาจะต้องไปตกลงทำความเข้าใจกับพี่น้องสามคนนี้ มันจะประมาณไร่กว่าๆน่าจะประมาณ ไร่กับอีกประมาณสองงานได้หรืออาจจะประมาณงานกว่าๆมันเกือบสองไร่แหละ ถ้ารวมที่ดินตรงนี้เข้ามากับบ้านอาจารย์เนี่ย มันจะได้ประมาณเกือบสามไร่ หนึ่งไร่ สองไร่ ใช่เกือบสามไร่ ไม่ใช่สิมันจะได้สองไร่ มันจะได้สองไร่เพราะนั้นไร่กว่าอันนี้สามงานก็จะเป็นประมาณสองไร่ สองไร่เศษโดยประมาณโดยประมาณสองไร่เศษ ซึ่งมันก็จะ work เลยสองไร่เศษ ใช่สองไร่เศษเสร็จแล้ว ก็อาจารย์ก็ให้แอดมินหมีเนี่ยไปช่วยประสานงาน และเขาก็ให้อาจารย์เนี่ยเสนอราคาว่าจะเสนอราคาที่เท่าไหร่เพราะเขาไม่รู้จะตั้งราคายังไงเพราะตรงนั้นเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะขายใครได้เพราะเขาไม่คิดจะขายด้วยมันเป็นที่บ่อ อาจารย์ก็เลยเสนอ เสนอไปว่าให้เสนอเข้าไปที่ห้าแสนบาท ถ้า บวกลบเล็กน้อยเนี่ยอาจารย์ไม่ซีเรียสแต่ถ้ามากเกินกว่านี้กว่าบวกลบเกินไปเนี่ยอาจารย์รับไม่ไหวแล้วเพราะอาจารย์ไม่มีตังค์อาจารย์มีตังค์แค่นี้เลยก้อนนี้เลย ยอมตัดใจซื้อเลย อาจารย์ก็เลยเสนอไปที่ห้าแสนบาท ปรากฏเขาก็ตอบกลับมาให้แอดมินบอกว่า เขาขอหกแสน เพราะว่าเขามีพี่น้องที่ป่วยติดเตียงขอเพิ่มอีกแสนหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไปให้คนที่ส่วนของเขาเนี่ยเขาไม่คิดเงินเส้นตัดเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เส้น ที่โดนโฉนดนะของเขาเนี่ยโดนไปสองเส้น สองเส้นก็หลายงานอยู่ สองเส้นประมาณสองงานได้มั้งหรือประมาณประมาณสองงานได้เลยเขายกสองงานนี้ให้อาจารย์เลย แต่ส่วนของพี่น้องคนอื่นเนี่ยเขาต้องแบ่งให้ มีคนนึงเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศคนนึงเนี่ยอยู่ไทย คนหนึ่งเนี่ยเขาคุยได้สบายมากแต่คนอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเอกสารในการโอนเท่านั้นเองเพราะเขาไม่ได้กลับเขาไม่ได้กลับไทย ทีนี้เขาก็เลยขออาจารย์หกแสน ทีนี้หมีเนี่ยมันก็เลยไปต่อรองให้อาจารย์ว่าถ้าหกแสนเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอเอาหกแสนเนี่ย เอ่อจ่ายค่า รางวัดที่ดิน จ่ายค่า รางวัดที่ดินจ่ายค่าภาษีจ่ายค่าโอน รวมในหกแสนนี้เลยได้ไหมเขาตอบตกลงว่าได้ อาจารย์ก็บอกว่าโอเค งั้นก็ซื้อเขาบอกว่าโอเคทุกอย่างรับยอดนี้หกแสนรวมโอนรวมภาษี รวม ค่ารางวัดรวมหมดเลย อาจจะบอกโอเควะเอากัดฟันเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็เอาเป็นว่าคิดว่าน่าจะตกลงเอา คิดว่าน่าจะตกลงเอาแล้วแหละก็เหลือแค่เข้ามาทำสัญญาร่วมกัน เข้ามาทำสัญญาร่วมกันเพราะว่ามันเป็นบ่อเดียวกันแต่มันถูกกั้นคันดินไว้ในส่วนของบ้านอาจารย์พอดี ทีนี้มันจะมีน้ำไหลเข้าไหลออกเดี๋ยวต้องมาตกลงกันว่าน้ำเข้าน้ำออกจะรับจะจะทำยังไงกับน้ำที่เข้าน้ำที่ออกนี้ดีเดี๋ยวคงต้องมีการคุยกันว่าจะเปิดทางน้ำเข้าจะเปิดทางน้ำออกยังไงจะถมอะไรยังไงจะทำคันดินยังไง เดี๋ยวคงต้องคุยรายละเอียดกัน เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันจะได้แยกแบ่งเขตแบ่งน้ำอะไรกันอย่างชัดเจนจะได้ไม่ไปปะปนกันเนาะก็คุยกันรายละเอียดทีนี้ เดี๋ยวเราคง เดี๋ยวก็ไม่กี่วันนี้อาจจะมีการคุยกันการเจรจากันเพื่อทำสัญญาร่างสัญญาข้อตกลง อย่างเงี้ย ก็จะทำข้อตกลงกันและอาจารย์ก็จะเรียบเคลียร์ทุกอย่างเนี่ยให้เสร็จในระหว่างที่อาจารย์อยู่ในฐานะฆราวาส ก็จะทำให้เร็วที่สุดทำให้เสร็จจบเร็วที่สุด ทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น ทำไปเรื่อยๆแค่ไหนสุดได้แค่ไหนแค่นั้นที่เหลือก็เป็นที่ดินที่จะไปทำในอนาคตอะไรต่อไปก็ว่ากันไปในวาระตามวาระโอกาส ทีนี้แหละเดี๋ยวมันจะมีเรื่องถมที่ซึ่งเดี๋ยวเราได้ที่ดินตกลงทำกรรมสิทธิ์อะไรก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ เราก็น่าจะได้คือที่ประเมินตรงเนี้ย มันประเมินตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ที่ประเมินนะ ประเมินเนี่ยจะราคาต่ำ ที่ประเมิน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ถ้าหนึ่งไร่เนี่ยก็ประมาณสองล้านกว่าใช่ไหม หนึ่งไร่สองล้านกว่าแต่อันเนี้ย เกือบสองไร่ไร่กว่าๆเกือบสองประมาณไร่เยอะๆหน่อยอ่ะ แต่ได้ราคา ได้ราคาห้าแสนบาทถือว่าถูกมาก แม้แต่เป็นที่บ่อก็ตามก็ยังถือว่าถูกมาก ถูกมากๆเลยเพราะว่าเกือบสองไร่ โคตรถูกบอกเลยถูกมาก ถ้าเขาไม่ใช่ เอฟ ซี อาจารย์นะ อาจารย์อ่ะไม่ได้ปัญญาซื้อหรอกถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาไม่ขายหรอกราคานี้แม้จะเป็นที่บ่อก็ตามเพราะมันอยู่หลังบ้านอาจารย์ ถูกมากบอกเลย ถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี นะไม่มีทางได้ราคานี้เลยที่เกือบสองไร่เขตหนองจอก แล้วติดบ้านเราเลย เกือบสองไร่ได้ห้าแสน เขตหนองจอกนะราคาประเมิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตารางวาเฮ้ยตารางวาหรือตารางเมตรวะ กูก็เรียกไม่ถูกตารางวาหรือตารางเมตร ถูกมากถูกมากบอกเลยถูกมาก ทีนี้แหละเดี๋ยวเรื่องถมดินแหละ เรื่องที่จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปคือเรื่องถมดิน อีเรื่องถมดินนี่แหละเออตารางวา อีเรื่องถมดินนี่แหละเรื่องใหญ่สุดเพราะมันต้องมีส่วนดินกับส่วนบ่ออาจารย์จะรักษาบ่อส่วน หนึ่งล้านแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ อนุโมทนาทุกคนด้วยยอดปัจจุบันขณะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยร่วมกันเยอะๆนะ เราอยากเห็นยอดสิบล้านในวันที่ห้ากรกฎาคม เราจะทำกองบุญใหญ่ครั้งแรก เราจะทำกองบุญใหญ่ครั้งแรกของคนตื่นธรรมไม่เคยทำกองบุญใหญ่ขนาดนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันแล้วไปถวายด้วยกันวันเสาร์ที่ห้า ขอให้มากันเยอะๆมาให้เต็มห้องประชุมมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์มารวมกำลังให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นว่ากลุ่มคนตื่นธรรมเราอะ เยอะขนาดไหนเรารวมกำลังคนได้มากขนาดไหนเราเป็นกำลังให้พระศาสนาขนาดไหนเราตื่นธรรมกันขนาดไหนกลุ่มเรามันกลุ่มใหญ่ก้อนใหญ่ขนาดไหนมาร่วมแรงร่วมใจกันในการทำกองบุญใหญ่ครั้งนี้ร่วมกัน ร่วมกัน อีกกูทำไมกูไม่เข้าใจรอทำไมอ่ะ รอกูบวชทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจรออะไรอ่ะรอทำไมรอเพื่อ มึงไปรอผัวมึงดีกว่าไหมมารอกูทำไมกูยังงงรอกูทำไมอ่ะ ไปรอผัวมึงเถอะไอโชติกาไม่ต้องมารอกูรอกูทำไมกูไม่ใช่ผัวมึง มึงรออะไรอ่ะ พูดเพราะๆก่อนจะซื้อกูไม่พูดจ้าอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของมึงจ้ากูไม่ได้ขอมึงแดกกูขาย เพราะฉะนั้นถ้ามึงจะมาบังคับให้กูพูดเพราะกูไม่พูดจ้า เรื่องของกูชีวิตกูไม่ต้องแดกไปแดกที่อื่นไม่ต้องมาแดกที่นี่กูไม่พูดแหมหลานเป็นตำรวจกล้ามาอวดกับกู มีโคตรเง่าสักหลาดแบบมึง กูเห็นแล้วปวดหัวถ้าหลานมึงนั่งดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย กูว่ามันขังตัวเองในคุกแล้วมั้งนอนรอแล้วกูว่า เพราะชีวิตมันกำลังจะชิบหายแล้วกูว่า แหมเอาตำรวจมาขู่กูไอ้สันดาน คุณลัทธิอะไรกูไม่ได้ตั้งลัทธิแต่กูจะตั้งมูลนิธิจ้า ฟังใหม่นะจ๊ะกูไม่ได้ตั้งลัทธิแต่กูจะตั้งมูลนิธิ มูลนิธิที่กูจะตั้งคือมูลนิธิคนตื่นธรรมจ้าไม่ใช่ลัทธิ สมอง มันบอกว่ามันจะไปฟังช่องอื่นดีกว่าแต่กูเห็นยังนั่งลอยหน้าลอยตาโต้วาท่ากูอยู่เลยเนี่ยกูงงเหลือเกินไม่ยอมไป เออแปลกดีว่ะ อดทนหน้าด้านหน้าทนอยู่เหมือนกันเนาะอัศนีเนี่ย